พี่ซิน เซียวหลิง นายไม่เป็นไรนะ ผมไม่เป็นอะไรครับ พี่ซิน พี่ยังไม่ทำแผลที่รับบาดเจ็บมาตั้งแต่เมื่อคืนเลย แค่แผลภายนอกนะ มานี่ครับ ผมจะช่วยทำแผลให้เอง เซียวหลิง นายใช้พลังเหมือนกับเสี่ยวเซินได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ คงเป็นเพราะ พวกเรามีสายเลือดเดียวกันบ้างครับ ในยุคสงครามเมื่อ2 ปีที่แล้ว ผมทำได้เพียงปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์เท่านั้น ดังนั้นจึงเกิดเป็นตัวตนของผมในตอนนั้น2 ปีมานี้เสี่ยวหลิงต้องผ่านอะไรมาบ้างกันแน่นะ ขอโทษนะครับ ที่ปิดบังพี่มานานเลย ไม่ต้องขอโทษหรอกนะ เสี่ยวหลิงโตเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถดูแลตัวเองได้แล้ว ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีนี่ แต่ว่านะ ต่อไปนี้ถ้ามีงานอันตรายแบบนี้อีก นายต้องบอกฉันนะ ฉันไม่อยากให้นายไปเสี่ยงอันตรายคนเดียวนะ เพราะ ฉันกลัวที่จะต้องเสียนายไปนะ ผมหวังว่าต่อจากนี้ผมจะสามารถยืนเคียงข้างพี่ซิน และต่อสู้เคียงข้างพี่ได้ พยายามเข้านะ เอาล่ะ ผมต้องกลับไปช่วยงานแล้ว ฉันว่าแช่ตับตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ทำไมนายถึงถือกล่องยามาด้วยล่ะ เมื่อคืนที่ผมถูกส่งตัวมาทำแผล จู่ๆโรงพยาบาลก็เริ่มเกิดความวุ่นวาย แม้เวชรักษาของผมจะไม่สามารถรักษาโรคทางพยาธิวิทยาได้ แต่ผมก็มีความรู้ทางด้านแพทย์อยู่บ้าง ก็เลยอยู่ช่วยพวกเขานะครับ นี่นี่เอง แต่นายเพิ่งได้รับบาดเจ็บมานะ อย่าฝืนนักล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ ผมรู้ขีดจำกัดของตัวเอง จริงสิฝ่าบาทซากล่ะ เขาถูกพาตัวไปโดยคนของสภาเมื่อคืนนี้เพื่อช่วยในการสอบสวน งั้นเหรอ พี่เชื่อใจเขาเหรอครับ ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ยิ่งศัตรูน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะ เสี่ยวหลิงช่วยมาช่วยงานทางนี้หน่อยได้ไหมจ๊ะ จะไปเดี๋ยวนี้นะครับ พี่สิ้นผมไปทำงานก่อนนะครับ ซิน สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ยังหาตัวสองแฝดมนุษย์หมาป่าไม่พบ นอกจากนี้ เมื่อคืนนี้มีหนูที่เป็นพาหะไวรัสจำนวนมากได้มารวมตัวกันในเมืองหลวง เบื้องต้นทางโรงพยาบาลวินิจฉัยว่าเป็นโรคระบาดที่เกิดจากหนู นี่มัน เราได้ส่งทหาร2 หน่วยไปกำจัดหนูในเมืองหลวงแล้ว สถาบันวิจัยของมหาวิทยาลัยและโรงพยาบาลกำลังร่วมมือกันวิจัยยาควบคุมโรคนะ สถาบันวิจัยของมหาวิทยาลัยเหรอ อาจจะมีนักวิจัยที่ยอดเยี่ยมอย่างผมในหมู่พวกเขาก็ได้ ที่จริงแล้วไม่ว่าเหตุสุดวิสัยจะเป็นยังไง ผมก็ยังเชื่อในตัวของพี่สิ้นนะครับ ไปตรวจสอบสถาบันวิจัยอีฟสิ และคุณจะค้นพบเรื่องน่าสนใจ สิ้น เข้าใจแล้ว แล้วก็นะ ส่งคนไปตรวจสอบสถานที่ที่ชื่อสถาบันวิจัยอีฟด้วยนะ ครับ โนเวียนได้ลงไปข้างล่างนั่นเป็นเวลาหนึ่งคืนแล้วแต่ยังไม่ได้เรื่องอะไรเลย หรือจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา นายเชื่อใจหลานลี่หรือเปล่า ตอนนี้ฉันสามารถใช้พลังได้หรือยัง หลังผ่านช่วงเวลาปรับสภาพปัญหาไม่เลวร้ายเท่าไหร่แล้ว แต่ยังไงคุณก็ต้องพักผ่อนนะ หมอ ร่างกายของฉันสามารถใช้พลังได้หรือเปล่า ขออนุญาตเสียมารยาทถามหน่อยนะครับ หลอดด้วยอี้ ไม่ทราบว่าคุณเคยได้รับยาต้องห้ามของทางเหนือหรือเปล่า จะไปเคยได้ยังไงล่ะ แต่ว่า ผมตรวจพบยาต้องสงสัยในเลือดของคุณนะครับ เป็นไปได้ไหม ว่าจะเป็นพิษก่อนหน้านี้ เนื่องจากอุปกรณ์มีจำกัดจึงไม่สามารถทำการวินิจฉัยที่แน่ชัดได้ แต่ก่อนหน้านี้คุณหลาลี่เป็นคนรับผิดชอบรักษาคุณมาโดยตลอด จากทักษะทางการแพทย์ของเขาเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะวินิจฉัยผิดนะ จากสภาพร่างกายของคุณในตอนนี้ การใช้พลังไม่น่าจะเป็นปัญหา แต่แค่อย่าใช้จนเกินไป เข้าใจละ ดูเหมือนเราต้องลงไปตรวจสอบแล้ว ทำไมถึง เป็นแบบนี้ไปได้นะ เมืองหลวงประสบภัยพิบัติแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นทางอี้เองก็คง เราจะมัวอยู่เฉยต่อไปไม่ได้แล้ว คุณนายจะออกไปข้างนอกเหรอคะ ข้างนอกไม่ปลอดภัยนะคะ หากถูกกัดหรือได้รับเชื้อจากการแพร่ระบาดจะทำยังไงล่ะคะ โรงพยาบาลกับสถาบันวิจัยของวิทยาลัยกำลังร่วมมือกันพัฒนายาน่ะ ความรู้ของฉันสามารถช่วยพวกเขาได้ แต่ว่า ข้างนอกยังมีคนแก่ คนอ่อนแอผู้ป่วยพิการ ตั้งมากมายที่กำลังต่อสู้กับโรคนะ ฉันจะเห็นแก่ตัวแล้วหลบซ่อนอยู่ที่นี่ไม่ได้ ค่ะ จริงด้วยค่ะคุณนาย อย่าลืมพกยาพวกนี้ติดตัวไปด้วยนะ นี่มันยาของอี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมเขาถึงไม่เอาไปด้วยล่ะ หรือว่าคุณชายโรอี้จะลืมเอาไปด้วยกันคะ อี้ไม่ได้มีนิสัยแบบนั้น เอานี่ไปด้วย ค่ะ เดิมทีเราคิดจะรีบแก้ไขปัญหาในเมืองหลวง และมุ่งหน้าไปช่วยอี้ แต่ตอนนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในเมืองหลวง สิ้น รายงานครับ เราพบหนูที่เป็นพาหะไวรัสจำนวนมากในท่อระบายน้ำหน่วยที่3ได้ลงไปกำจัดหนูแล้ว แต่เนื่องจากหนูมีจำนวนมากเกินไป คนของเราเลยมีถูกกัดไปบ้าง รายงานสถานการณ์ปัจจุบันไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับ สั่งย้ายหน่วยที่3กลับมายังภาคพื้นเพื่อลดจำนวนหนูบนภาคพื้นดิน แล้วฉันจะหาทางแก้ไขปัญหาหนูในท่อระบายน้ำอีกที ครับ สิ้น เมื่อบนวัดแล้วครับ เอ๊ะ ในที่สุดฉันก็มาหาฉันแล้วเหรอเนี่ย ฉันถูกกักขังอยู่ที่นี่ตั้งหลายวัน น่าเบื่อมากเลย ทำไมทุกครั้งที่เจอเขา เขาถึงได้ทำท่าทางแบบนี้ตลอดเวลาเลยนะ ฝ่าบาทโปรดเข้าใจความคิดที่รอบคอบของทางสภาด้วย นอกจากนี้ในสถานการณ์ตอนนี้การอยู่ที่นี่จะเป็นการปลอดภัยที่สุด ขอแค่นายอยู่เป็นเพื่อนฉัน ฉันก็ไม่ติดอะไร คงไม่ได้หรอกครับ เพราะผมได้ยื่นคำขอพาตัวท่านออกจากที่นี่ในนามของผมแล้ว ที่แท้ที่คอยคุ้มกันฉันก็เพราะมีเรื่องอยากให้ช่วย เฮ้ยฉันก็อุตส่าห์ซาบซึ้ง ขอโทษด้วยครับ หวังว่าฝ่าบาทจะช่วยเรา ใช้สายฟ้าในการกำจัดหนูในท่อระบายน้ำ งานหนักขนาดนี้ฉันเหนื่อยแย่เลย ฝ่าบาททำได้ใช่ไหมครับ ซิน หากฉันทำได้ล่ะ หลังจากเสร็จงานนายต้องทำตามคำขอของฉันอย่างหนึ่งนะ ตราบใดที่ไม่เป็นการละเมิดหลักการของผม ผมจะไม่ปฏิเสธครับ ได้ พูดและห้ามคืนคำนะ ว่าแต่จะขออะไรเหรอครับ <laughs> ไว้ค่อยบอกทีหลังก็แล้วกันนะ รู้สึกลางสังหรณ์ใจไม่ดีเลยแฮะ ฟิง เปรี้ยงเปรี้ยง ตูม เริ่มได้กลิ่นไหม้แล้วครับ ดูเหมือนวิธีนี้จะได้ผลนะ แน่นอน แต่เพราะท่อระบายน้ำมีขนาดใหญ่ อาจจำเป็นต้องใช้เวลานะ ขอบคุณมากนะครับ รายงานครับ สิ้น สถาบันวิจัยอีฟที่คุณสั่งให้เราไปตรวจสอบ ได้รับคืบหน้าแล้วครับ เสี่ยวเซินเธอโอเคหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงนะ จริงๆแล้ว ฉันก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก พักผ่อนมาตั้งหลายวัน ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วล่ะ แม่จะคุยเรื่องลูกให้วันนี้ได้ฟัง แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลานะ เสี่ยวเซิน ควรทำงานให้พอดีนะ อย่าฝืนล่ะ นักศึกษาที่ทำงานในห้องวิจัยต่างก็รู้ความคืบหน้าเป็นอย่างดี ไม่ต้องห่วง คุณหลาลี่ครับ ตัวอย่างที่ 21 มีผลเมื่อฉีดเข้าไปในหนูสีขาว ดีมาก นำไปฉีดให้ผู้ป่วยในคลินิก หลายวันมานี้ลำบากทุกคนแล้ว ตัวอย่างที่ 21 มีผลในการบรรเทาอาการ ลำบากคุณหลานลี่ต่างหากครับ คุณต้องอยู่ดึกมา 2-3 คืนแล้ว ไม่เป็นไร ก๊อกก๊อก ขอโทษที่มารบกวน ซิน คุณหลานลี่ เชิญไปที่สภากับเราด้วยครับ เกิดอะไรขึ้นนะ คุณหลานลี่ คุณรู้เรื่องสถาบันวิจัยอีฟหรือเปล่า รวมถึงบุคคลปริศนาที่มีโค้ดนามว่าแอล ระหว่างการเดินทางไปสถานที่ต่างๆ ผมเคยได้ยินเกี่ยวกับสถานที่เรียกว่าสถาบันวิจัยอีฟ ว่ากันว่าเป็นฐานวิจัยลึกลับ ส่วนเรื่องแอลที่พวกคุณพูดถึง ผมไม่รู้ครับ รู้จักคนในภาพพวกนี้หรือเปล่า เอ๊ะ ไม่รู้จัก พวกเราได้ส่งคนให้ไปตรวจสอบเกี่ยวกับสถาบันวิจัยอีฟ แอล รวมถึงประวัติของนาย ทุกทิศทางต่างชี้มาที่นาย สถาบันวิจัยอีฟเคยเป็นสถานที่ทดลองมนุษย์ที่ผิดกฎหมาย ว่ากันว่ามีสัตว์ประหลาดมือสังหารที่น่ากลัวมากมายเกิดขึ้นจากในนั้น แต่แล้วสถาบันวิจัยแห่งนั้นก็เกิดการระเบิดและพังลงอย่างกระทันหันเมื่อ 5 ปีก่อน ทีมตรวจสอบของเราได้ใช้ความพยายามเป็นอย่างมากในการตรวจสอบพื้นที่ซากปรักหักพัง จนท้ายที่สุดก็ได้เจอภาพพวกนี้ เด็กหนุ่มในภาพนี้คือนายสินะ นั่นเป็นเพียงการคาดเดาของคุณ ใช่ ปัจจุบันทางเราไม่มีหลักฐานยืนยันที่แน่ชัด แต่ในช่วงเวลาที่อ่อนไหวแบบนี้ เราจำเป็นต้องควบคุมบุคคลต้องสงสัยทั้งหมด นี่คือยาที่พัฒนาโดยสถาบันวิจัยวันนี้ แม้จะยังไม่สามารถใช้รักษาโรคระบาดได้ แต่สามารถใช้บรรเทาอาการของผู้ป่วยได้ แต่เป็นไปไม่ได้เลย ที่ยารักษาจะได้รับการพัฒนาในเวลาเพียงไม่กี่วัน เว้นแต่ว่านักวิจัยจะเข้าใจโครงสร้างของไวรัส แน่นอนว่าการพัฒนายาบรรเทาอาการออกมาได้ นั่นถือเป็นเรื่องที่ดี ตอนนี้พวกเราสงสัยว่านายมีการติดต่อกับองค์กรใต้ดิน ฉันหวังว่านายจะช่วยทางสภาได้โดยการพูดความจริง <laughs> จะว่าพวกคุณอ่อนไหวเกินไปหรือจินตนาการล้ำเลิศดีนะ การคาดเดาของพวกคุณเป็นเพียงเรื่องบังเอิญเท่านั้น หากนายไม่สามารถให้ความร่วมมือในการตรวจสอบกับทางเราได้ ถ้าอย่างนั้นก่อนที่เราจะทำลายองค์กรใต้ดินได้ เราจำเป็นต้องขังนายเอาไว้ก่อน แล้วแต่พวกคุณต้องการเลย ซิน เสี่ยวเซิน ขอโทษนะที่มาหากระทันหันแบบนี้สะดวกคุยหรือเปล่าล่ะ ได้สิ มันเกิดอะไรขึ้นหรอ ทำไมหลานลี่ถึงถูกพาตัวไปล่ะ เพราะทางสภาสงสัยว่าหลานลี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรใต้ดินนะ แล้วเขาแก้ตัวยังไงบ้างล่ะ เขาไม่ยอมพูดอะไรเลย ฉันขอไปเจอเขาหน่อยได้หรือเปล่า ไอ้ยาเสี่ยวเซิน ไม่นึกเลยว่าพวกเราจะต้องมาเจอกันในสถานที่แบบเนี้ย คุณหลานลี่คะ เอ๊ะสีหน้านั้นคือกำลังสงสารฉันงั้นเหรอ ซินฉันขอคุยกับหลานลี่เป็นการส่วนตัวได้หรือเปล่า ระวังตัวด้วยนะ คุณหลานลี่คะ ฉันเชื่อใจคุณได้หรือเปล่าล่ะคะ อย่างน้อยในฐานะหมอในฐานะครูในมหาวิทยาลัย ฉันคิดว่าตัวเองไม่เคยโกหกเธอ หากเธอไม่เชื่อเธอไปตามหมอคนอื่นมายืนยันดูก็ได้ แล้วลั่วอี้ล่ะคะ อยากฟังเรื่องเล่าไหม เรื่องราวนั้นเกิดขึ้นในประเทศที่มีสงครามเกิดขึ้นอย่างไม่มีวันจบสิ้น ตูม ตูม เอ๊ะในสงครามครั้งนั้น มีผู้คนเสียชีวิตนับไม่ถ้วน มีเด็กจำนวนมากต้องกลายเป็นเด็กกำพร้า ฟุบ และผู้ที่รอดชีวิต ก็ยังไม่ได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า พวกเขาตกลงไปในนรกอีกแห่ง พวกเขาอยู่อย่างไร้ความหมายโดยที่ต้องทำตามคำสั่ง ในทุกวันพวกเขาต้องทำในสิ่งที่แม้ตัวเองเองก็ไม่เข้าใจ เพราะพวกเขาเป็นเพียงหนูทดลอง แม้โชคชะตาจะเป็นเช่นนั้น แต่ก็ยังมีเด็กที่ต้องการออกนอกลู่นอกทางอยู่ พวกเขาคอยวางแผนมาตลอด จนในที่สุดหลังจากที่เตรียมการมาหลายปี พวกเขาทั้งหมดก็สามารถหนีจากนรกแห่งนั้นได้ เพียงแต่โลกภายนอกก็ไม่ได้เป็นที่น่าพอใจเช่นเดียวกัน ในขณะที่ทั้งสามคนเดินไปด้วยกัน เดินไป เดินไป จนท้ายที่สุดก็ได้แยกทางกัน เด็กน้อยที่หิวโหยและเหน็ดเหนื่อยต้องเดินทางไกลเพียงคนเดียว ก็เดินไปแล้วก็เดินไป สุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหวและล้มลง หลังจากตื่นขึ้น เขาพบว่าตัวเองอยู่ในบ้านของครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนั้นดูแลเขาเป็นอย่างดีราวกับเขาเป็นลูกชายแท้ๆของพวกเขาเอง และในขณะที่เด็กน้องค่อยๆเดินออกจากเงามืดอย่างเชื่องช้า สงครามได้แพร่กระจายไปยังหมู่บ้านแห่งนั้น ขณะที่เขากับน้องสาวออกไปซื้ออาหาร สมาชิกในครอบครัวถูกฆ่าตายทั้งหมด เขาจึงได้พาน้องสาวเขาหนีตายไปด้วยกัน แต่แม้จะหลบซ่อนสักแค่ไหน ก็ไม่อาจพ้นภัยร้ายไปได้ น้องสาวสุดที่รักของเขา ได้ถูกแวมไพร์ฆ่าตายด้วยเช่นเดียวกัน เด็กหนุ่มที่จิตใจบอบช้ำเกิดบ้าคลั่งในทำการฆ่าเหล่าแวมไพร์ ในขณะที่กำลังมองดูศพของแวมไพร์ที่ตัวเองฆ่า จู่ๆเด็กหนุ่มก็เกิดมีความคิดหนึ่งขึ้นมา เขาได้ทำการถ่ายทอดความโศกเศร้าจากการสูญเสียน้องสาวลงไปในศพนั้น เขาได้ค้นคว้าเกี่ยวกับยาพิษและยาหลายชนิดที่สามารถฆ่าเผ่าพันธุ์แวมไพร์ได้ เขาที่กำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ บังเอิญได้พบกับสองพี่น้องฝาแฝดที่เคยหลบหนีออกมาจากสถาบันวิจัยด้วยกันอีกครั้ง และแล้วพวกเขาทั้งสามจึงร่วมมือกันทำลายสถาบันวิจัยที่พวกเขาเกลียดชัง สุดท้ายเขาจะได้เปลี่ยนตัวเองให้เป็นบุคคลปริศนาที่สามารถเดินทางไปรอบโลกในเส้นทางสีขาวและดำ ตัวเอกของเรื่องคือคุณสินะคะ ฉันก็แค่เล่าเรื่องที่เคยประสบเจอมาระหว่างการเดินทางให้เธอฟังก็เท่านั้น ทำไมถึงเล่าให้ฉันฟังล่ะคะ ฉันรู้สึกว่าเธอไม่นิสัยคล้ายคลึงกับน้องสาวในเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนนั้น ฉันมีของบางอย่างใจกับเธอเช่นกัน นี่คือยาของลั่วอี้ ครั้งเนี้ยเป็นของจริง ฟุบ ฉันจะคอยดูว่าประเทศที่พวกเธอสร้างขึ้นด้วยความรักอยู่ได้นานแค่ไหน ลาก่อน แอลคุณดูรูปนั้นหลายรอบแล้วนะ ไม่เบื่อบ้างหรือไง แต่ครั้งหน้ากล้าขโมยของของฉันแล้วทิ้งขว้างอีกฉันจะฆ่าพวกนายแน่ ฉันถูกพวกนายแทงไปหนึ่งทีแล้ว แค่นั้นก็น่าจะพอแล้วมั้ง ทุกคนอย่าทำแบบนี้เลย พวกเราคุยกันดีๆเถอะนะครับ เรามาคุยกันว่าทริปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีไหม ไปสวรรค์ไหมล่ะ อย่ารังแกน้องชายผมนะ ชิ